อยากเริ่มต้นฝึกเขียนโปรแกรมแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง เรามาหาคำตอบได้ใน Channel DemoJung ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel DemoJung นะครับพบกับผมนะครับเปานะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมนะครับ ผมมีความตั้งใจที่จะทำ playlist ตัวหนึ่งขึ้นมาใหม่นะครับ โดย playlist ตัวนี้เราจะรวบรวมการเขียนโปรแกรมมาไว้นะครับ โดยภาษาแรกที่ผมจะมาเริ่ม พูดถึงและเริ่มการสอนนะครับ ก็คือภาษา C Sharp นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเลือกภาษา C Sharp นะครับ ภาษา C Sharp ในความคิดของผมเหมาะ ผมมองว่ามันเหมาะนะครับ เหมาะกับการเริ่มต้น แล้วก็เป็นภาษาที่เหมาะกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ประเภท Windows Application นะครับ ถามว่าแล้วทำไมผมถึงเลือกมัน ผมมองว่า IDE ที่สำหรับใช้ในการพัฒนาภาษาตัวนี้นะครับ เป็น IDE นะครับที่ฉลาดมากๆนะครับ แล้วก็ง่ายมากๆนะครับ เหมาะกับการที่เพื่อนๆจะเริ่มนำมาใช้พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ ผมก็คือมีความตั้งใจจะให้เพื่อนๆนะครับ ที่มีความสนใจนะครับ หรือที่อยากจะรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับ หรืออยากจะทราบนะครับว่าโปรแกรมเมอร์กว่าที่เขาจะเขียนเป็นเขาเริ่มต้นยังไงบ้าง มีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ติดตามรับชมได้นะครับ โดยผมจะ ทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ step by step โดยแบ่งเป็น part ย่อยๆนะครับ ก็คือตั้งแต่การเริ่มต้นเขียนโปรแกรม การทดสอบหรือการพัฒนาอะไรต่างๆนะครับ ไล่ไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ติดตามรับชมได้นะครับ ก็หรือใครมีคำถามหรือคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับในทุกๆวิดีโอนะครับ ผมจะอ่านและพยายามตอบทุกๆคำถามนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้และติดตามผมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปอื่นๆของ channel ของเราได้นะครับ โดย channel ของเราจะมีคลิปการเรียนการสอนแบ่งเป็น step by step นะครับ ก็ลองเลือกติดตามรับชม ได้เลยนะครับ